โอเคครับ เราก็มาต่อกันนะฮะ กับผม TheMr.ISEEYOU นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Doorways นะฮะผม ก็ผมได้เข้ามา ในห้องใต้ดินแล้วนะครับ ที่อยู่หลังบ้านนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินลงไปก็แล้วกัน เดินลงไปแบบ ผมปรับแสงใหม่แล้วนะฮะ ก็ให้มันดูง่ายยิ่งขึ้น คือว่า เสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ ฮะ ฮะ เสียงอะไรวะ มันให้เข้ามาทำอะไรเนี่ย เอ้า เข้ามาทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไปไงอะ งงอีกแล้ว ไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอเค เฮ้ย เจอประตูแล้ว เปิด โอ้โห ฮะ เหี้ย เปิดถึงได้ยินเสียงเลย แน่ เฮ้ย ระแวงนะเว้ย ฮะ มืด มืด ไปแล้วกู
I feel I've been in this place hundreds of times before, but I'm sure this is my first time here.
แบบ
Until... But I must do it.
ผมไม่สนใจครับ ผมเก็บกระดาษก่อน เฮ้ย มันมีอะไรวะเนี่ย มันใช้ทำอะไรวะ อ๋อ มันขังกูแล้วเหรอ เฮ้ย ทำไมดนตรีมันหลอนจังวะ เฮ้ย ทางมีเยอะว่ะ ไปทางไหนดีวะ อุ้ย เสียงเหี้ย เสียงมา เอาแบบนี้ดีกว่า ไปทางนี้ก่อน คือว่า โอ้โหย โอ้โห อะไรเนี่ย มันคือห้องอะไรเนี่ย คืออะไรวะ ทำไงอะ เฮ้ย ทำไงวะ มันเหมือนเป็นเครื่องมือทรมานอะไรสักอย่างนะครับ แต่เราทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยแม่ง เกี่ยวกับลานประหารยังไงไม่รู้นะฮะ โอ้โห ห้องน้ำ เหี้ย ได้แหละ ได้ของมาแล้ว ได้ของมาแล้วครับ มีอีกปะ ไม่มีอะไร ไม่ไหวแล้วเนี่ย แค่ได้ยินเสียงดนตรีก็แบบ โอ้โห มันทำยังไงวะ เนี่ย มีไม้ด้วย ไม่ได้วะ เกมบ้าเลยเนี่ย หลอนชิบหาย โอ้โห ไอ้เหี้ย มันคือที่ทรมานชัดๆนะเนี่ย อันนี้ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมเจออะไร มันใช้ได้ปะ ไม่ได้อะ เจอไม้อีกแล้ว ใช้ทำอะไรวะเนี่ย โอ้โห ความหลอนมาเยือนแล้วแบบ อะไรวะเนี่ย ฮะ โอ้โห ทรมาน สอนกูประกอบด้วย อันนี้ไม่ใช่แน่ๆ นี่คืออะไร นี่ อันนี้เลย ใส่ที่ไหนวะ ก็ไม่ได้วะ ดนตรีแม่งหลอน ที่นี่เขาทำยังไงวะ เราต้องหากระดาษนะ เราต้องรู้วิธีการประกอบ ไม่มีวะ เราต้องหาไอเทมไม่ครบครับ เดินออกไป นี่มันแท่นลานประหารชัดๆเลยนะเนี่ย โอ้ เก็บให้หมด โอ้โห โอ้ โอ้โห ปลดล็อกเลยฮะ แต่ละอันแม่งป่วย ออกก็ไม่ได้ด้วย มันทำยังไงวะ เดี๋ยวนะ ไอเทมฮะ ไอเทมฮะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้มันอยู่ตรงไหนวะ แท่นล็อกขาเลย แท่นไม้นี่ปะ ยังไงวะ ฮะ ทำไงอะ มีไม้อีกอัน เอาไงต่อ ตรงนี้ทำไมมันลงได้วะ นะฮะ ขอดูเอกสารแป๊บนึง โอ้โห ต้องหาไม้3อันนะฮะ อยู่ไหนวะ มีแค่2โอ้ อะไร ห้องว่าง เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้วไม้อีกอัน เจอไม้อีกอันเราออกไปก่อน ไอ้เหี้ย ดนตรีแม่ง บอกเถอะ กูหลอน อุ้ย โอ้ย เห็นภาพเลย โอ้โห โอ้โห เห็นภาพเลย กูกลัวแล้วเนี่ย เจอแล้ว เฮ้ย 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 มาจากไหนวะ ไม่เอา ไม่เอาแล้ว กูวิ่งแล้วเว้ย เหี้ย อุ้ยร้อน เฮ้ย เจอไอเทมอีกชิ้น มองข้ามไปได้ไงวะ เดี๋ยวต้องดูให้หมด โอเคห้องนี้แบบ หมดแล้วนะ โอ้ย โอ้ย หลอนสัส เอาไงดีวะ อันนี้เลย ชัวร์ปั๊บ ไปแล้วกู บ๊ายบายจ้ะ ไหนวะ ห้องนี้อะ มีอะไรอีกเปล่า โอ้ย เอาไงดีวะ ห้องนั้นมืดไปแล้ว เฮ้ย เดินอยู่ที่เดิมนี่แหละ ไม่มีทางไปแล้วนะ เหลือห้องนี้ ของเก็บครบยังวะ ไอ้ตรงนี้มันทำยังไงวะเนี่ย มันต้องใช้เครื่องมืออะไรวะ มันใช่นี่ปะ ขันนะไม่ใช่ปะ อันนี้อันไหนวะ โอ้โหต้องหาอีก2อันวะ เรายังไม่มีไอเทมเลย ไปละ ไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย ฮะ อะไร อู้ อ้าวมันทะลุกันนี่วะ อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ยไม่ไหว เอาไงดีวะเนี่ย ไอ้ตรงขาเนี่ยทำไงวะ ไม่ใช่อันนี้หรือเปล่าอันนี้ป่ะ ไม่ใช่เนาะ โอ้โห ดนตรีมานี่กูอึ้งเลย โอ้ย ไปดีกว่าไป มีอะไรอีก ไม่มีแล้วเลย โอ้ มีอะไรให้เก็บบ้าง โอ้โห ไม่มีเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห มาเจอห้องนี้ ไอเทมอยู่ไหนวะเนี่ย ขอดูคู่มือแป๊บ อะไรนะ ไม้อยู่ไหนวะ ไม้ขันเลย อันนี้แน่ๆ อู้ โอ้โห โอ้โห เออ อือ เออ ไม่ไหวนะแบบนี้ไม่ไหว เอาตรงๆเลยไม่ไหวจริงๆ ไอ้เหี้ย ตรงนี้ใช่ปะ ดูดิเครื่องทรมานอยู่ไหนบ้าง อันนี้เหรอ เจอแล้ว อู้ อู้ โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวอะ เอาไงดีวะ เครื่องทรมานขานี่ทำไงวะ ใช่นี้ป่ะ ไม่ใช่วะ มืดหมดแล้ว งานไส้แล้ว เฮ้อ เฮ้อ เอาไงวะ ไม่มีไอเทมเพิ่มเติมหรอวะเนี่ย ไอชี้อะ เดี๋ยวชิ้น ซาติด งามไส้อะไม่มีไอเทมแล้ว โอ้ มีชิ้นเดียว มืดก็มืด ไม่มีไอเทมอีกเหรอวะ สิ่งที่เราต้องหา อันนี้มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเหลืออีกอันเดียวอ่ะ หาไอเทมไม่เจอ อยู่ไหนวะ ไม่เห็นมีเลย เอาไงวะเนี่ย กูเอาไงวะเนี่ย ไม่มีจริงๆใช่ไหม ไม่มีนั้นไปละ โอ้โห ไปทางไหนวะ หาไอเทมได้ที่ไหนวะเนี่ย เอาประตูล็อกแล้ว หาไอเทมไม่เจอว่ะ ขาดไอเทมอีกชิ้นน่ะ เอา ล็อก ไหนวะ คือว่าเราจะเอายังไงดีครับกับไอเทมอันสุดท้ายนะครับผม คือหายังไงก็หาไม่เจอนะฮะ ตอนนี้เราก็มีไอเทมชิ้นนี้อยู่ ทำไงดีวะ หรือว่าไม่ใช่แฟนแต่มันใช้แทนกันได้วะ เฮ้ย มันบอกสัญลักษณ์ แต่ละอันนะฮะ แต่นี้มันเป็นเครื่องหมายกากบาทคือ ยังไงวะ อันอื่นไม่กากบาท เฮ้ย หรือว่าไม่ใช่แฟนมันใช้แทนกันได้วะ นะฮะ เราลองมาทดสอบกันดู ด้วยความที่สงสัย ได้แล้วหาเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ประตูเปิดแล้ว ประตูเปิด มีอะไรอีกบ้าง เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรวะ อ๋อ โอ้โห ลิฟต์ ปลดล็อกนะฮะ chapter 1นะฮะผม แสดงว่าเราผ่าน chapter 1มาแล้วใช่ไหม
I wish I could forget about all those horrible places.
โอเค
I'd rather have them as my own memories and not this mix of feelings. My mental privacy has been compromised, and at the same time,
โอ้โห เรายังไงเราก็ผ่าน
I feel guilty as someone who regrets having stolen something precious
chapter 1 มาได้นะ ฮะ มาได้ไงก็ ไม่รู้นะฮะผม
from its rightful owner.
ก็ดีใจมากฮะตอนนี้
Which was the fate of the professor?
เราคงจะ ได้ต่อกันที่ chapter 2นะครับผม
What kind of punishment would make him pay for the suffering?